ครับสวัสดีครับ ดูวันศาสตร์ใหญ่ของชุมชนบ้านฉันเพลตอนสามครับตอนสุดท้าย ของปีนี้ครับ วันนี้ก็จะมี พิธี เจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเย็น เสร็จแล้วพระท่านก็จะ สวด แบบ คล้ายว่ามาติกาบางสกุลครับเป็นการสวดพระอภิธรรม แล้วก็สวดบทเทโรเป็นภาษาพื้นบ้านภาษาเขมรครับ ตามความเชื่อถือว่า เรียกบรรพบุรุษที่ท่านได้ล้มหายตายไป เจ็ดชั่วโคตร ต้นตระกูลเราที่ท่านได้ ล้มหายตายจากไปแล้วท่านมารับ ส่วนบุญส่วนกุศลโดยเฉพาะมารับเอากระเชอโดนตาเนาะที่เราแบกไปเมื่อตอนเย็นนะครับหัวค่ำที่เราพากันแห่ไปนั่นแหละครับ ในนั้นก็จะมีผลไม้รากไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการกิน เสร็จสับ มารวมในนั้น เป็นการสวดภาคเย็น ภาคเช้าตีห้าอีกรอบหนึ่ง ไปดูบรรยากาศการสวดมนต์ เบญทมคันสโรเสรเองเบญทมคันสโรจันปีนอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์คันยืง เจอตัวมือบานบัดก็ไว้พลิกกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเจ๊พองบัด จะออดคุณอย่างเจริญเจริญเออกีตากด subscribe นะกี่เจ้ากีตาจอย subscribe ให้ด้วย <laughs> อันเจยมือบาดบานเจยมือบาดขอบคุณครับผม
ตะเพียงตะนบกี่เบงเบงเพื่อนนุ่ม เอออาผมเมตีเรียสร้างสีสัน ช่วงเรียนรู้จำเอาลูกลามนโสดกันเลย
สองพันหกร้อยสามสิบห้า สองห้า สองพันยี่สิบสาม สองศูนย์สองสามจุดสองห้า สองพันยี่สิบสามบาท ยี่สิบห้าสตางค์เออจากตูเดอร์ สองสามสองห้า
ตัดเป็น
เออนี่เลยนะ เออ นี่มันต้นมันลาโม คนอาจารย์ จารย์โอย เออเพลโลกเรียกชายเราจะเนาะ เออเพลโลกเรียกชายเรา นี่ ไปโจรวัดหมอ
ไปไป
นี่น้อยเรียบร้อยเลย
ไปกับหมอ
ดอกดอกทูบอยด้วยสัมปังตัววิ่งทั้งทั้งหมดเลย
ไปสลากับหมอ
สาธารณเรื่องเด้อเนาะ นอเลยเนาะ
ไปต่อเลยนะ
จานี่เอวชะโม
ก็ลูกพี่เลย
ปลาจอยเสียงรถเลือดหมู อ๋อจะโจ
របានចូលមិនឃើញហើយគេបិទទ្វារខ្នោះ
โอ้ยมันห้องมันจะปวดน้ำลุง
นี่มันครบครึ่งหมดนะ
ไอเดียมาได้โยม
ปีไทยยืนแหกจือดนตานะ ឆ្នាំក្រោយបាយបតបតកហេព្រមផងในបាយបតបដាក់ដប់បាតប្រាំដុំបានទៅដល់បីភីភីទៀតពីណាទៅ គឺទៅធូសូមសូមមានកម្លាំងសូត្រទេប្រាំដុំដប់បាត បីភីបីរយមានកម្លាំងសូត្រណា សេរីយោ នេះឆ្នាំនេះបើโยม ไม่นักครูเลิศเนี่ยเจอคือเจอเลย เจ้าตาครูดนตา เพราะเราติดจือใจดี
เวฟเรานินบ้างเวฟเรานิน เวฟเรานินบ้าง
ใจ ใจเซลโย
สัมมาสัมพุทธัง ภะคะวะตังสรณังคโต อิมินาสกเรนะตัง พุทธังอภิปูชยามิ ยะมหังสวากขาตัง ภะคะวะตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสกเรนะตัง ธัมมังอภิปูชยามะ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสกเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมกันตานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตปยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปาทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาตุกโรกปยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาเนกาอันตรายปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต นาคตยาคภูตานังปาปะคหานิวรณาภริตาสานุภาเวนันตวาเตสังอุปาตาเวนักตยาคภูตานังปาปะคหานิวรณาภริตาสานุภาเวนันตวาเตสัง อุปาทเว บอกตาเรียนมีอยู่มั้ยนะ
มือมือไม่หัดกับ
ปรับด้วยมนมัวแต่กรอย โยมดา ใจโต มุมน้ำก็ใจโตบานเด้อพอเรียนสามนาที มือมือความโยมประมาณมือเลยแต่ไปไปทุกไปไปโยมบางทีเรื่องใดต้นต้นปีก็เออมือโยมหมอ โยมนี่ก็ ปรับเปลี่ยนโยมบาดเจ็บพฤติกรรม ไปเพลงนายโยมก็บางทีทำบุญร่วมญาติเกี่ยวกับเสีย
อันติวรัง อายาจาทะตันติกสัตตา ปาราชาจาเอตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจฉัง
จบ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 โยมตั้งแต่เปิดพัดลมครั้ง บัตสันทน ทำไมจะสรอยเดือสดทอนสัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิเมระเยอาตานิระเยสสัญจเวสวาลสุเตสมังเก สโรระเวสมาโรระเวสดาปันเวสมา ปันเวสวิจัยสมาอวิจัยสโลหะเกินเพียสมาโลหะเกินเพียตาปิลิรุเพนะเวกิเรนะเต อังเกระบาปเตเวียยังมหาวาสวิเยเวียโสลัสสมหานิรยโสสาเพเตนิรเยโสสาทาโลกันโตนิรเยโสตา กายเปจเวอุปโตเปโตอเวนะโตอสุเรนะภูโตเมเมปัญญานุเภเวนะเม เมตานุเภเวนะเมเมกรุณานุเภเวนะเมเมอุเบกานุเภเวนะเปเต ปัสสะเตอวิริยโหโตสุขิตาโหโตนิทุกขาโหโตอาปยปัจเจโหโตอนิเกียโหโตทิเกียยุกาโหโตอโรเกียโหโตสัพพเตสเมสันโตสุขีอัตเนียปริหารันโตอิเมจาโตมหาราชิกาเทเวตาวติสาเทเว เย สไสดาเทเวปรณิมิตสาวไทเทเวเยเวพระมโลกาพระมปโรหิกามหาพระเมปริตาเปียปมานาเพียปาสราปริตสุเพีย อาปมาณสุเพียสุปกินนกาเวหาปเรสัญญิสาตาเว อัตตปาสุตัวสาสตัวไสอกเนตกา กินจัญญายตเนียวิญญาณญายตเนียอวิญญาณญายตเนียเนวสัญญานาสัญญายตเนียมหาพระเมียสองเทียเรียปตวิตุลโตเยเวกสมุนเตโตจาวิจหิตวายเยเวสัจกวาเลสุปเตยตาอิต สัพเพสัตตาอิเมสัตตาปาทเวอภกิเรเวเรจเลเวทะเล อันทลิเอเวสัพเพสัตตาเวโหโตสุขิตาโหโตนิทุกาโหโตอาภยปัจเจโหโตอนิเกียโหโตทิเกียยุกาโหโตอโรเกียโหโต กตาธรรมะกตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวัจ กุศลังเจตังอุปานังโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมนังวาตา รัมมนังวากันตารัมมนังวาดาตารัมมนังวาโพธา รัมมนังวาธรรมารัมมนังวายังยังวาปนารัมปตาสมิงสมัยเย เย อวิเกโพโหติเยวาปนาตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาทิปติจะสมุปนาโร ธรรมาอิเมธรรมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโตเว ขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโตตาตกตโม ขันโตยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปนังอาจาสังวาปะเย โอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังตุเรวาสันติเก ตเทกัญชนะสังไกตังอสังไก อสังไกตังสังไกเตนะสังไกตังอสังไกเตนะสังไก สัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโย วิปโยเตนะสัมปโยตังอสังคหิตังชาปัญญาปิโยคันตปัญญา อายตนะปัญญาเตธาตุปัญญาเตสัจจปัญญาอินทรียปัญญาเตปุคลปัญญาเตเกตาวตาปุคลานังปุคลปัญญา สมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหารอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพโพโทชโนโคตระโพ ปรโตอภโยปรโตปาปาคมโนอภาปาคมโนนิยอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหาระตายปฏิปันโน อุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิกาโตปรมาตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินะเอวัง ชานาหิเนกหาลันติโภคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนะเทนวัตเรวังเทโยสาชิกาโตปรมาโตตโตโสภคโล ปฏิสาชิกาตปรมาเทนาติมิชาเยเกจิกุสลาธามาสาเพ กุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลาสาเพเตกามากุศลาเย จิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูนะเอกมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจ อินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย กุศลธรรมา ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามา กุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสา รัมมนังวาคาตารัมมนังวาราสารัมมนังวาโพธาปารัมม ธรรมารมณังวายังยังวางวนาราปตาสมิงสมัยเยปาโสโหติอวิเก โหติเยวาปนันตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติชสมุโย อสังกหิตังชาปัญญาติโยกาปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติเกตาวตาปุคลานัง เอสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานะ เจตนาภาโพอนุราคณาภาโพพุทโธชโนโคตระภูพโยปรโตอสโย ภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโตภเล อรหะอรหันตายปฏิปันโน ปุคโลอุปราปติสาเจอปรมาเทนาติยามันตายโยสาธิกาโทปรมาโตตโตโสปุคโล ปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินาเอวังวาตาเทอาจานาอิเม หันติโปคโลอุปราปฏิสาจิกาตปรมาเทนะเตนวัตเรวาตาเปโย โทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปรังปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุสลาธรรมาสาเทเตกุสลโมลาเยวา